โอ้ มาดิ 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 โอ้โหมัน อ๋อมา มา What What เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กลับมาพบกับผมในเช่นเคยหลังจากที่ไปหายหน้าหายตากันไปนานไม่ใช่อะไรครับ เรียนครับ แล้วคือก็เพิ่งแบบไม่ค่อยว่างเลย อันนี้ก็เป็นช่วงปีใหม่เนาะวันหยุดยาวอาจจะได้กลับมาบ้างประปราย ซึ่ง <coughs> ที่เปิดหน้านี้ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรเลยครับ อยากได้ครับ พูดตรงๆเลยครับว่าสวยมากครับ ผมเป็นผู้เล่นเก่าไม่เคยได้และอยากได้มากเพราะมันลดราคา 500 บาทลดไป 16% นะฮะ 100 คอย 100 เหรียญโทเค็นลีก ก็นั่นแหละผมก็เติมมานะ ก็ทยอยอยู่ แต่ก็โอเค แต่มันสวยนะ ดูดิ นี่ไม่ต้องซื้ออาวุธทองเลยนะ มีให้อยู่แล้ว มีให้อยู่แล้วนะอาวุธทองเนี่ย ไม่ใช่ดิ นี่ไงอาวุธทองมีให้อยู่แล้ว ไม่ต้องซื้อ <laughs> โอเค จัดแจ่มแนวเลยจ้า ที่อยากได้ด้วยก็คงเป็นซอมบ้าแหละ แต่มันตอนนี้ก็ โอ้ ตกใจ แต่ตอนนี้มันตกเมตราไปแล้ว โอเค เดี๋ยวมาลอง skin กันเลยดีกว่าของอันนี้โรทอกนะ ก่อนที่มันจะถูก nerf ไป Let's go dudes yes ดูความเท่ของเฮียเขาสิ โคตรจะเท่เลยอะครับ หัวร้อน ร้อนแรงอย่างไฟเออร์ โอ้ยแล้วแอคแท็กเลยนะ มาต้องได้แหละ ได้หรือเปล่า คงไม่มีใครหลุดมั้งใช่ไหม ช่วงนี้เป็นอะไรไม่รู้ หลุดเกมบ่อยกันเหลือเกิน ผมก็หนึ่งในนั้น โชว์ตัว โชว์ตัว นี่ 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 หมุนรอบ 365 องศา ใช่หรือเปล่า นี่ มีโซ่ทองอ่ะ โซ่ไฟ หัวก็ไฟ ไฟทั้งตัว เฮ้ย มันเท่นะ เท่อะ มันเท่จนแบบ ต้องเติมมาต้องเติมซื้อครับ ถึงจะแพงหน่อยแต่ก็ต้องเอาครับ เพราะว่ามันจะหมดแล้วครับ วันนี้วันที่ 4ฮะ <laughs> มันหมดพรุ่งนี้แล้วครับ พรุ่งนี้วันสุดท้ายแล้ว คือก็คิดช่างใจอยู่นานพอมันบอกว่าหมดวันที่ 5ปุ๊บต้องจัดเลยครับ ทำไมดูมันอยู่นานนะ แต่ของเราแป๊บเดียวเอง ของไอ้นี่แป๊บเดียวเอง มา ไป โอ้ย โอ้โห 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 แตก กูแตก กูแตก โอ้ย ต้องฆ่าสักตัวเนี่ย โอ้ เฮ้ย โอ้ยเดี๋ยว เออเออ เอ้ยบดแบตบด เออ คิวผมหน่อยดิโอ้ เออ ซาเลียมึงต่อยกูไหม โอ้ย โอ้ย โอ้ยดีเบสทำงานหน่อยดีเบสทำงานหน่อย เออ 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 ไหน เอา what ปกติทำไมวะกู โอ้โหแต่ก็สวยอยู่ได้อยู่ได้อยู่ เกลียดมากซาเลีย โอ้โห เออ เฮ้ย เอ้ย อย่าโอ้ยโอ้ย หิวหน่อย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 เออ เออตายหนึ่ง เออโอ้ย เออ อืม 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 เออ เออเอ้ย reload เออมัน reload เลยตอนนี้มัน reload เลยตอนนี้ ขอสัก20 นัดไม่ได้เหรอ ปืนเลยโอ เออ เออ เออโอ้โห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 เอามัน4 วิมันนานมากเลยอะผมกลัวผมแบบผมไม่ชอบมันเลยอะ มันอาบัฟมา4 วิอะ อืม อืม ไหน เอ้ย อ๋อ ต้องขึ้นไปข้างบน ผมก็ไม่อยากทิ้งเพื่อน อยู่ไหน เอ้ย โอเคอติ เออ โอ้ยเดี๋ยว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  เออเออ เอออย่า อะไรอะไร เอออะไร เออโอ้ยไม่ลงมาไม่ติด เออ เออ ติดแต่ไม่ลง แทงมันยืนให้เราไม่ได้ให้แทงฝั่งนั้นมันยืนให้ฝั่งตัวเองไม่ได้ เออ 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 มา1 2 3เออโอ้โห เออ ไม่ตาย What ทำอะไรของพี่เขาน่ะ เออเป็นไงล่ะ โอ้ มาดิ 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 โอ้โหมัน อ๋อมา What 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 happened? What the fuck? อะไรเนี่ย อ๋อ อะไรครับ มันเกิดอะไรขึ้นครับ
Isn't it reckless to pull enemies toward us?
อะไรเนี่ย
Nope. Just thinking of the team.
เฮ้ย
It would help.
อะไรวะจะชนะอยู่แล้วอ่ะ คือเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
Been a while.
อ้าว แย่ว่ะ อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจจริงๆนะเนี่ย โอ้ย โอ้ย แพ้ก็ ไม่เลย จะแพ้ก็แพ้แล้วไอ้หนูเอ้ยโอ้ย โอ้โหทำไม มันช้าจังเลยอ่ะ โอ้โห ซับไม่มีซับหลักเลย โอ้ย ซับเชนพีทเชนพีท What ไม่ตาย โอ้ย โอ้ยมันหิวจ้า หิวช้ามาก โอ้ โอ้ยังไงก็ลงอ่ะแพ้ก็ลงจะให้รู้ว่าวิสามันเป็นยังไงตอนเนี้ย อ้าว ออกไปแล้วอ่ะเขาไม่เล่นแล้วด้วยอ่ะ ไปไปบุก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  เออ อยู่ไหนอยู่ไหนเออ เออ เอ้ยอย่า เอ้ยไม่โดนได้ไง อ่ะ เออ เออเออตายมึงซาเลียกูเกลียดมึงเดี๋ยววะ เออ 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 What โอ้ยฮิวผมหน่อย ทำอะไรวะเนี่ย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรของมันอ่ะ อะไรเนี่ยเกมอะไรครับเนี่ย What What the fuck is it What the fuck is it ไม่รู้แล้วไม่สน ไม่รู้ไม่สนกูดันอย่างเดียว กูดันอย่างเดียว กูดันอย่างเดียวแล้ว เออ เออ ไม่รู้ไม่สนดันอย่างเดียว เออ โอ้โห โอ้โห อยู่ไหนอยู่ไหน มา เออเอา ไม่แตกว่ะ เออ เออเออ เออมึงตาย เอ้ย เอา อะไรเข้าวงออกเกมอะไรครับเนี่ย ทางซ้าย ทางขวา เฮ้ย yes เปิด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  แล้วเกมไม่หลุดอีก อ๋อเดี๋ยว มัน เออ เออ มา ตายตาย เออไม่โดน เออ เออเออ อ๋อไปเออมึงตายซะ ตายซะ ตายซะตายอ๋อเดี๋ยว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  อ๋อหลับกูหลับกูหลับ กูหลับเออชนะเฉยแบบงงๆ ชนะแบบงงๆครับ นี่โคตรเท่ What the fuck this game เฮ้ยแต่ก็ทำเวลาดีอยู่นะ11 นาที เออ11 นาทีกว่าๆ เฮ้ โอ้โหพลังคือเต่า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 เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออจีหอยก็ให้ เออ เก็บ3โอ้โห โคตรเดือดโคตรเดือดโอเคครับเอาเป็นว่าผมขอจบไปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่าเนาะถ้าเจอกันใหม่ครับผมเรื่องใหม่บ๊ายบาย